เข้าใจป่ะ แล้วจะมาบอกว่ามาพูดจาแบบนี้ว่าพระแบบนี้มึงต้องตกนรก ตกมาเรื่องของกู สิ่งที่กูกระทำกูรู้ดีอยู่ แล้วกูก็ไม่ได้มีความ กระเยี่ยนกระหือรือที่จะขึ้นสวรรค์อยู่แล้ว ตกนรกก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสนะบางครั้งเนี่ยมึงพยายามบอกว่านรกคือสิ่งที่น่ากลัวมันอาจจะเป็นสิ่งที่น่าอยู่สำหรับกูก็ได้ใครจะไปรู้แต่ตอนนั้นกูคงไม่รู้แล้วล่ะ นะ ไม่ได้สนใจหรอกถ้ากูต้องว่าพระเหี้ยๆแบบเนี้ย นะนรกก็ได้ไม่เป็นไร อยู่ได้อยู่ได้คนเราแม่งถ้าตายหาไปแล้วมันก็คือหมดแล้วล่ะมันจะตกก็ตกไปเถอะกูไม่อะไรอะโยกูยอมใช้กรรม นะ กรรมเป็นเรื่องสิ่งที่กูแม่งเป็นผู้กระทำมันก็ต้องได้ผลลัพธ์แบบนั้นเป็นเรื่องปกติแต่หากูจะให้กูปล่อยผ่านพระอย่างพวกมึงอะกูปล่อยผ่านไม่ได้ กูปล่อยผ่านไม่ได้หรอก นะ เอาจริงบางคนบอกพี่เดียระวังนะเดี๋ยวตกนรกนะไม่เป็นไร กูอาจจะชินมันนั้นก็ได้กูอาจจะมีเพื่อนเยอะกูอาจจะมีญาติธรรมของกูเฮ้ยเป็นไงบ้างกระทะนู้นกระทะกูแม่งกำลังร้อนกำลังดีเลยเนี่ยกำลังแดงเลยอะไรอย่างเงี้ยกูอาจจะมีความสุขก็ได้มึงอย่าคิดว่านรกแม่งมีแต่ความทุกข์อาจจะไม่ทุกข์ก็ได้เพราะเรายังไม่ไปถึงไงใช่ป่ะ บางคนอาจจะมองพี่เดียนรกมันน่ากลัวนะไม่เป็นไรหรอกแต่กูเห็นไอ้นรก 3-4 ตัวเนี่ยน่ากลัวกว่า เพราะมันเป็นนรกที่ยังหายใจอยู่ไง ไม่เอา นะ อย่าพลาดแล้วกันนะกูบอกคำเดียวอ่ะมึงพลาดมากูก็ล่อให้จริงๆ นะ ท้าทงท้าทายท้าต่อยพระเหี้ยท้าต่อยบ้าหรือเปล่าวะ มึงเป็นใครวะเนี่ยกูอยากจะรู้เหมือนกันเนี่ย บ้าหรือเปล่า แม่ง ไม่ต้องต่อยแล้วเหี้ยเนี่ยกูว่าผักก็ร่วงแล้ว จริงๆวันนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ต้องเอาน้ำเนี่ยส่งไปให้อาจารย์เบียร์เนี่ย2 ขวดครบแล้ววันนี้วันที่9ใช่ไหม ใครไว้แล้วส่งไปวันที่10อยู่ได้15 วันก็เดี๋ยววันนี้จะส่งไปให้แก2 ขวด แล้วไม่ต้องนะไม่ต้องบอกพี่เดียหนูร่วมด้วยไม่ต้องผมทำเอง ไม่ต้องร่วม <laughs> เข้าใจป่ะไม่ต้องร่วมทำเอง นะเอาแค่แกกินแกดื่มแล้วแกสุขภาพดีมีแรงไปบรรยายทำทุกวันก็พอแล้วไม่ต้องคิดเรื่องอื่น จริงๆผมไม่คิดเรื่องอื่นนะเอาให้แกมีสุขภาพที่ดีเพราะแกกินมื้อเดียว แล้วแกเป็นไขมัน แกพูดกับผมเองว่าแกเป็นไขมันเพราะแกไม่ได้ออกกำลังกาย นะแล้วหลังๆแกก็ไม่ได้เดินจงกรมแล้วด้วยเพราะว่ากว่าจะกลับกว่าจะอะไรกว่าแกจะนอนโอ้เหนื่อยนะผมอยากเดี่ยวกับไอ้พระสันติ นะไอ้สันขนอ๋อพี่แทนไทยอย่าไปเดี่ยวกับมันนะเดี๋ยวพี่ก็ติดนะ ไปนั่นไปนี่มันเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้นนะอย่าไปยุ่งกับมันเลย เป็นพระน่าจะตัดกิเลสมันตัดไม่ได้หรอกเพราะไม่มีความว่าอิจฉา ถ้ามันไม่ร่วมเขาเรียกว่าถ้ามันไม่เลิกอิจฉาจะดีกว่านี้ นะหยุดอิจฉาคุณครูสวัสดีค่ะนะ ถ้ายังมีความอิจฉาริษยาหรือยังมีความที่เป็นอคติหัวใจ กับตัวอาจารย์เบียร์คนพวกนี้มันไม่เจริญหรอกต่อให้เป็นพระก็ไม่เจริญเพราะไม่มีคนกราบไหว้ไม่มีคนศรัทธา นะเดินไปที่ไหนก็จะเจอแต่คำดูถูกเดินไปที่ไหนก็เจอแววตาที่เกลียดชังฉะนั้นคือพระพวกนี้ น่าจะออกมาบิณฑบาตไม่ค่อยได้ เพราะว่าเขารู้สึกว่าในการใส่บาตร เนี่ยคืออาหารที่จะให้ไปฉันเนี่ยมันเป็นบาปไงเพราะ ไม่ได้อยู่ในการครองศีลครองธรรม นะ คือพระพวกนี้อย่าไปให้กินนะยิ่งไปให้กินเรายิ่งไปส่งเสริมเปรตส่งเสริม พวกอเวจีนะกูบอกก่อนนะกูไม่ให้กินนะเขาเป็นพระที่ไหนไม่รู้เหมือนกันไม่เคยตามมันเลยไม่รู้มันเป็นพระที่ไหน เพราะเราไม่รู้สึกว่ามันเป็นพระไงเราก็รอมันสึกเมื่อไหร่เนี่ยสึกเมื่อไหร่แล้วเจอกันนะพี่ต้าสวัสดีค่ะนะ อย่าไปส่งเสริมไม่ได้ยุไม่ให้ใส่บาตรพระดีๆมีเยอะ ต้องบอกก่อนนะพระดีมีเยอะมันจะมีพระเหี้ยๆอยู่ไม่กี่ตัวแต่ตอนนี้ที่ออกมาในโซเชียลเนี่ยนะ เป็นไงล่ะอุเทนถวายกู ปิดวาจาไปละอุเทนบอกอยู่ไม่ได้แล้วปิดวาจาดีกว่า อาตมา ต้องบอกกับญาติโยม ว่าอาตมาได้ขอปิดวาจา เพราะตั้งแต่อาตมา ออกมา วัดเงียบเลยเงียบ วัดเงียบเลย เจ้าอาวาสบอกถ้าไม่หยุดเดี๋ยวกูจะหยุดมึง <laughs> เป็นไงล่ะ ปิดวาจาดีกว่า พระไปอยู่ส่วนพระ จริงๆถ้าต่างคนต่างอยู่ในส่วนที่ตัวเองแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีทุกอย่างจบ ไม่ได้คิดทำหน้าที่ของตัวเอง แทนที่ จะนั่งปฏิบัติจะนั่งทำวัดนั่งทำนู่นทำนี่ทนุบำรุงศาสนานี่ไม่ทำ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่เข้าใจ คือ ต้องฟังพระสมบูรณ์เนี่ยพระมหาสมบูรณ์เนี่ยผมบอกเลยว่าท่านเนี่ย สอนทำดีมากนะผมเข้าไปฟังหลังจากที่ ผมเนี่ย ดูรายการโหนกระแสนะพี่กัญญาสวัสดีครับ จริงๆพระมหาสมบูรณ์ท่านสอนท่านบอกทำนี่นะโอ้โห กูแม่งยกนิ้วเลย เก่งมาก คือฟังแล้วเรารู้สึกเออว่ะ ท่าน พูดมีหลักเกณฑ์หลักฐาน คือดีอ่ะคืออย่างเงี้ยอย่าว่าแต่กราบเลย นะ อย่างอื่นเราก็ยิ่งอยากจะส่งเสริม จริงๆเขาไม่ได้เบื่อ พุทธศาสนากันหรอก พระพุทธศาสนาเข้าใจดีและง่ายมากขึ้น แต่เขาเบื่อพระ จริง ใช่มีเมตตามากพี่ส้มโอ นะ คืออย่างเงี้ยเรารู้สึกเราดีอ่ะเรารู้สึกดีอ่ะ ฉะนั้น อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปเสพอย่าไปสนใจเชื่อผม จริงๆอย่าไปสนใจอย่าไป คืออย่าไป เข้าใกล้อ่ะพอเข้าใกล้ พวกพระแบบเนี้ย มันจะทำให้เรา รู้สึกว่าสังคมมันมีอะไรที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในชีวิตอ่ะ ฉะนั้นคือถ้าเราจะต้องใช้ชีวิตในสังคมเราควรที่จะเลือกเสพ นะเลือกเสพในสิ่งที่มันดีๆอ่ะ ใช่ไหม เนี่ยพี่ก็บอกผมไม่สนใจเลยดีแล้วพี่ไปสนใจมัน ไม่ต้องไปสนใจมันไม่ต้องไปคอมเมนต์เพราะว่าการคอมเมนต์เนี่ยพอไปคอมเมนต์ที่ไม่ดีเขาจะเอาคอมเมนต์เนี่ยไปหาตังค์นะต้องระวังนะเขามันมีไอ้ทนวยหาตังค์อยู่ไอ้ตัวนี้เขาเรียกกุนซือนะเขาเป็นกุนซือเรื่องการหาตังค์ให้กับเนี่ยพระเหี้ยๆพวกเนี้ยนะต้องระวัง เมื่อวานปฏิบัติธรรมกับอาจารย์เบียร์มาเจออาจารย์สองรูปเจอพระอาจารย์ใช่ไหมสองรูปนะแค่อยากจะบอกว่าเสีย คำสอนดีนะ แค่อยากจะบอกเขาให้พูดดีเพราะๆหน่อยนะจริงค่ะนะ วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพลาดมากอยากไปปฏิบัติธรรมกับอาจารย์ค่ะนะพี่น้ำแข็งใส ภิกษุผ้าเหลือง นะ ไม่เคยเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะพูดถูกคนเบื่อ เขาไม่ได้เบื่อธรรมะเขาเบื่อพระ นะ ทนายเส้นใหญ่เลยคะผิดชัดเจนรอดไม่เส้นใหญ่แล้วครับแม่ปุ๊ก ไม่ใหญ่แล้วครับ coming soon เดี๋ยวรอดูผมไม่อยากจะพูด เดี๋ยวรอดู coming soon อยากได้เสื้ออาจารย์เบียร์กดใน TikTok ยังมีขายอยู่ผมมันไม่เคยทันทีพี่ส้มโอเสื้ออาจารย์เนี่ย นะเสียเข้าสุขนะ <coughs> หมดแล้วมั้งป่านนี้เสื้ออาจารย์ เนี่ยก็ช่วยกันเพราะว่า <coughs> ก็ต้องบอกอะ ว่า อาจารย์เขาทำเสื้อมาก็เพื่อจะ อยากจะได้รายได้ตรงเนี้ยมาดูแลครอบครัวแล้วก็มาจ่ายหนี้จ่ายสินพอหมดหนี้หมดสินแกก็ จะ บวชละ นะ ผมอะ ที่ไม่ได้ไป ปฏิบัติธรรมอะไรอะ ผมมีธุระ นะแล้วผมก็ไม่ใช่แนวที่ไปปฏิบัติธรรมนะ ผมไม่ใช่แนวนี้นะ วันละพันตัวไวมากใช่ไหม นะ คือก็ถึงบอกว่า คนดีไม่ต้องคิดมากเกราะป้องกันของคนดี แม่งก็คือความดี นะ ความดี จริงๆนี่ก็ เดี๋ยวเจออาจารย์จะบอกอาจารย์ว่า ขอย่ามหน่อย ย่าม แกทำย่ามเพราะมันเป็นรูปกระโถนไง ไอ้กระโถนที่แกถือไปทุกที่กระโถนผมนะ ผมเป็นคนเอาไปให้แกฝากกันจอมพลังไปให้ที่ช่อง3แล้วก็กระโถนเล็กก็เอาไปให้แกนะเอาไปให้แก คือ ของพวกเนี้ย ผมชอบเก็บสะสมแล้วแกบอกว่าไอ้กระโถนผมมาสวย ของเก่าหายาก ก็เลยเอาไปให้นะ ดีใจนะดีใจทุกครั้งที่เวลาเห็นแกถือแกไปวงไปวาง จริงเหรอครับเอากูจะมาโกหกเพื่ออะไรเจ๊ กูจะโกหกเพื่ออะไรมึงจะบ้าเหรอ แหมมีการถามจริงเหรอเชี่ยกูจะมาโกหกเลยโกหกเพื่อ โกหกแล้วกูจะทำไมกูจะขึ้นสวรรค์เลยใช่ไหมแหม พอฟังแล้วชื่นใจกูละตกใจสิ เห็นเสื้อแล้วขำ <laughs> เสื้อตัวนี้แม่ง กูว่าน่าจะได้เป็นภาพแห่งปี นะมีราคา มันมีราคาพี่บุญชู แต่มันมีคุณค่าการที่เราไปให้กับใครบางคนมากกว่า นะ มูลค่ามันไม่เท่าไหร่หรอกแต่มันมีคุณค่าการที่เราไปให้อาจารย์เบียร์มากกว่า ผมไม่เคยไปมหรสพใครเช้าๆนะอาจารย์เบียร์คนตื่นทำเนี่ยคือคนที่ผมไปหาออกจากบ้านตี 4กว่าไปถึงบ้านแกแล้วเจอกันตอน7 โมงนะเว้ย จริงๆฉะนั้น แกเป็นคนแรกอะที่ผมสามารถไปหาแกตอนเช้าได้ปกติผมไม่ค่อยออกไปตอนเช้าหรอกจริงๆผมเป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน นะจะไปทำธุระก็คือไปตอนสายอะไรเงี้ย มะม่วงเกิดจากอะไรเกิดจากเม็ด นะเนี่ย เห็นป่ะ วิธีการใช้ชีวิตของไอ้สันติจะเป็นแบบเนี้ยมะม่วง เกิดจากอะไร คำถามที่แบบ เป็นคำถามเหมือน จะแสดงว่าตัวเองมีภูมิอ่ะ ตัวเองเก่งนะยกตัวอย่างตัวเองสามารถ แบบสอนทำในแบบ ความลึกๆอะไรเงี้ย กูอยากจะถามเหมือนกัน ส้นตีนอ่ะเกิดจากอะไร นะ เดี๋ยวแม่ก็ต้องบอก นะฆราวาสพูดจา กูพูดมึงเงี้ย กูไม่รู้จะพูดกับมึงเพราะเพื่อ กูไม่มี มารยาทขนาดนั้น จริงๆกูไม่ได้มีมารยาทขนาดนั้น นะอยากดัง อยากดัง อยากมีแสง ระวังอ่ะมีแสงแบบนี้เดี๋ยวจะไม่มีแดกนะกูจะบอกให้นะ กูเห็นแล้วแม่ง นี่กูกราบพี่ๆหลายๆคนนะ จริงๆขอบคุณพี่ๆหลายๆคนมากๆแล้วก็ฝากทุกคนที่อยู่ตอนนี้900กว่าคนว่าเวลาที่ไปเห็นผมในช่องแดง ช่วยเข้าไปสั่นกระดิ่งกับกดติดตามพี่ๆยูทูบเบอร์กับพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยนะ พี่ๆเนี่ยเอาผมไม่ลง นะผมแบบดีใจเพราะอะไรรู้ป่ะคำพูดผมบางคำที่อยู่ในไลฟ์แล้วก็อยู่ใน บ้านแดงของพวกพี่ๆเขาอะมันอาจจะกระจายไปทำให้สังคมดีขึ้นก็ได้นะ เนี่ย ผมไม่เคยคิดที่จะไปลงช่องแดงผมนะไม่เคยคิด นะ ผมทำได้ในสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมมีความสุข แล้วผมเห็นพวกพี่อ่ะไปลงแล้วทุกคนเข้ามาดูอะไรเงี้ยผมมีความสุข นะ ฉะนั้นใครมาถามผมว่าพี่เดียบ้านแดงไม่เดียอะไร ผมไม่เคยลงนะ ไปฝากติดตามพวกพี่ๆเขาดีกว่า นะครับฝากเคาะกระดิ่งฝากกดติดตามนะครับมันจะได้ช่วยๆกันกระจายออกไป นะครับอะไรที่มันเป็นประโยชน์อะไรที่มันรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับสังคมอะทำไปเถอะ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องส่วนตัวคนนั้นคนนี้ผมไม่ทำนะผมจะคุยเฉพาะเรื่องที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคม นะถ้าเรื่องไหนเป็นประโยชน์ก็จะพูดนะอย่างเช่นล่าสุดปีหน้า ใครที่โดนโทษจำคุกนะ ไม่เกิน4 ปี สามารถ จะติดกำไลกับอุปกรณ์ที่บ้านได้ นะ เฮ้อ สบายดีนะมึงกูบอกเลย สบายดีนะคราวนี้ นะไม่ต้องติดคุกแล้วในเรือนจำแล้ว ติดที่บ้านได้แล้ว ถามกูสักคำไหมเนี่ย <coughs> ถามกูสักคำไหมเนี่ย คราวนี้มึง ข้าราชการที่แม่งโกงกินกันกับมันละมึงกูบอกให้ นะจำคุกไปถึง4 ปีอยู่บ้าน นะ คราวนี้เนี่ยมีกันทุกบ้านพี่เยลโล่ กูแม่งคิดได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้อ คิดแต่ละอย่างเพิ่มแบตเนี้ยตอนนี้ลบไปแล้วนะไม่กล้าเพิ่มแล้วนะกลัวแล้วไง เป็นนายกคนแรกนะที่ต้องวิ่งหนีนักข่าวอ่ะ กลัวตอบคำถามเรื่องแวต 15% ดูดิ นะ